Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.
กลับมาที่ grid start ของการแข่งขันนะครับ รุ่นนี้ที่ทุกคนติดตามแล้วก็รอคอยกันอยู่นะครับสำหรับหมายเลข เก้าสิบเจ็ด นะครับธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนนะครับจากวินัยเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวด สปีดแปดร้อยยูซ่าครอบครัวสอทักษิณสุราษฎร์ธานีครับ ตำแหน่งที่สองเป็นรถอันเดอร์บนหนึ่งร้อยสามสิบนะครับอดิศักดิ์เพียงดีครับเสียเก๋พันท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจยนตการดุกเอสดีเอสดีในพี่เลนทีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กหอจกซิกสปีด พาร์ทนาวินโมเดลนะฮะแล้วก็หมายเลขหกสิบนะฮะสำหรับดำตรังของเรานะครับจิรศักดิ์ชัยมนตรีนะฮะจากชอธนพัฒน์ลงกึ่งมงคลนครศรีครับแหมผมยังถามอยู่ดำมาตรงนี้นี่ ซี เค ชัยวิชิตนิสกุลนี่เป็นโค้ชด้วยเหรอ <laughs> เป็นโค้ชให้กับดำบ่าเปล่าเมื่อก่อนดำขี่ให้กับป๋าบังฟูนะฮะหมายเลขสิบสามครับธีนยุทธวิเชียนครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบครับสมบัติสองสี่เก้าเจ๊ปุ้ยจัดให้ทนายโต้งหมอโน้ตรามินทาช่างบ่าวท่าทองเนเอเอเจ๊จอยกิจสมบัติซิกสปีดสุราษฎร์ธานีครับเก้าสิบสองนะครับ สำหรับวาติกันสุขุมครับแหมชื่อนี้คุ้นมากนะฮะ วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอน แอล บี อาร์ เลงบางรักตรังนะครับ แล้วก็หมายเลขหนึ่งร้อย นะครับคันนี้นะครับหมายเลขหนึ่งร้อยชูศักดิ์ศรีสุขนะครับของเต็งและซิ่งนุร้อยเดียวลงกลึงมงคลนครศรีจังหวัดตรังครับ ชื่อทีมนี้ยาวยาวนะลุงตู่นี่รัวพรึบพรึบพรึบเลยรัวเป็น เอ็ม สิบหก เลยหมายเลขสี่นะครับสำหรับพัทละลัคนามนะครับ เอ็น เจ ที ชอเจริญยนต์ลุงพัดแปดเจ็ดบ้านนก กชกรเพชรบุรีปอนสี่แปด เพชรบุรีนะครับ แล้วก็หมายเลข สามสิบนะครับ พันวาสมสง่านะครับสำหรับ เอฟ อาร์ ซี by นุเซอร์วิสนะฮะ จากมหาสารคามนะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ นพเดชเนติบัญชาครับ วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอน แอล วี อาร์ เลงบางรักตรังครับจากจังหวัดตรังนะครับโอ้ ตรังนี่มาเยอะเลยนะฮะเก้าสิบหนึ่งนะครับ จิตรพงษ์ปูลุนครับจากซิกสปีดเก่งห้วยโปร่งลพบุรีแปดสี่หกเอนจินนครสวรรค์ครับสี่สิบหกครับ นี่นะฮะด็อกเดอะด็อกเตอร์เปล่าสี่สิบหกอ๋อไม่ใช่เอกลักษณ์โยธาวงศ์ฮะพระเบกยาสกิเวโรเรโวเทค อูเรสซิ่งคิกแปดริ้วเอกลักษณ์ทีมนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบหมายเลขสามสิบแปดนะครับ ทศพรทศพร ห้วนสำลิดนะตาเลสซิ่งทีมชลบุรีนะครับ โอ้ชลบุรีก็มีสารคามก็มา มาร์คมาเกวสเอ้ยไม่ใช่ เก้าสิบสามทองหลางไข่นุ่นนา หมีตาไหลยนต์บางพลีนะฮะ เก้าสิบเก้า นะครับ สิริชัยยวนเกิดนะเด่นการดิดสิเกพันท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจยนตการดุกดีเอสดีในพี่เลนพีพีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กหอจกซิกสปีดพาร์ทนาวินโมเดลสี่ห้าหกนะครับสำหรับอมตะทองนวลสมบัติสองสี่เก้าเก้าเจ๊ปุ้ยจัดให้เจ๊จอยกิจสมบัติทนายโต้งหมอนดรามอินทราช่างบ่าวท่าทองนะครับปิดท้ายด้วยห้าสิบห้านะครับคันนี้นะครับ สว่างไข่นุ่นนานะครับสำหรับสว่างไข่นุ่นนาจากหมีตาไหลยนต์บางพลีอ้าวยังมีคันหนึ่งครับ เกียรติศักดิ์นุ่นสงครับซิกสปีดพาร์ทเก่งห้วยโป่งลพบุรี เจ็ดสิบเอ็ดเพลสเลฟโซฮิปโป ซี ดี ไอ ไดโนไดนามิกลุงพัดแปดเจ็ดอีก๋อยเลสซิ่งครับอ๋อมีทีมอีก๋อยด้วย แล้วก็ในรุ่นนี้นั้นก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ qualify นำมาสามคันนะครับหนึ่งนาทีสามหนึ่งศูนย์สี่หกสำหรับธนงศักดิ์ตินทร อดิศักดิ์เพียงดีหนึ่งสามสองสองห้าศูนย์ธีรศักดิ์ชัยมนตรีหนึ่งสามสองหกหกเจ็ดนะครับ ส่วนในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นธีนยุทธวิเชียน นะครับเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับที่สี่ของวาริกันสุขุมนะครับอันดับบนหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งสามสี่ศูนย์สองเจ็ดและชูศักดิ์ศรีสุขอันดับบนหนึ่งร้อยสามสิบนะครับที่สองของหนึ่งร้อยห้าสิบคือพัทรลัคนามนะครับหนึ่งสามเจ็ดสามแปดสามหนึ่งและธันวาสมสง่าในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบและที่สี่ของหนึ่งร้อยห้าสิบอัครรักษ์โยธาวงศ์และทศพรบุญสำริดครับ ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนร่วมในรุ่นของหอมหวนกลิ่น ทู ที นะครับไม่ว่าจะเป็นโบชิไทยแลนด์นะครับไบสตอรี่เก่งการาดซิกสปีดแอนด์ฮีโร่สปีดแปดร้อย บี ไอ พี Racing สเกพันท้ายผลิตภัณฑ์สวิตสายเบรกร้าน แอล ซี Project ช็อปรามอินทราผลิตภัณฑ์ลูปเจ็ดสิบเอ็ดนะครับน้ำมันเครื่อง Power Guard อาร์ ซี บี Thailand Santa หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ร้าน Hot Time อะไรตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานีนะครับต้องขอบคุณอีกครั้งครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับในการจัดการแข่งขันต้องขอบคุณ เอส เอ ที ครับคิดถึงกีฬาคิดถึงกกทการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคม เอ็น เอส ดี เอฟ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย FMSCT ครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT รถจักรยานยนต์ Honda Honda ผู้นำด้านจักรยานยนต์บริษัทไทย Honda แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดน้ำมันเครื่องอิเดมิสึอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่โดยบริษัทคอมโมโตจำกัดผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี โดยบริษัทอีโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์สิงห์โดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่โดยบริษัทสยามซัพพลิชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับพรุ่งนี้จะเป็นสนามที่สี่นะครับถ่ายทอดสดในเวลาเดิมในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับส่วนสนามที่ห้าเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลืมนะครับ เราจะทำการแข่งขันกันหกรอบสนามนะครับสิบห้ากิโลเมตรโดยประมาณนะครับอ่าสิบห้ากิโลเมตรครับอ้าวเก้าสิบเก้าครับ โอ้ยสิริชัยยวนเกิดครับเป็นอีหยังต้องถามเป็นภาษาอีสานเลย เก้าสิบเก้า เด่นการดิดเกิดอะไรขึ้นใช่หรือเปล่า คงจะเป็นเบอร์เก้าสิบเก้าใช่ปะ โอ้สิริชัยยวนเกิด เห็นจูงรถออกไปนะครับ เอาแล้วไม่รอนะครับ กรรมการรอกันสุดท้ายมา เอาแล้วครับมาที่ด้านหน้าโคศกตรงพิทเลนนะครับเกิดอะไรขึ้นจะแก้ไขทันหรือเปล่า รถวอดครับโอ้เด่นการดิดรถวอด ไฟตันน้ำมันช็อต รถออกแล้วครับ โอ้ รถออกทุกคันแล้วครับเด่นการดิดยังอยู่หน้าโคศกนะอยู่พิทเลนครับไหวไหมครับเด่น หัวเทียนบอด ช่วยแล้ว โอ้แย่แล้วครับ ออกจากการแข่งขันครับเด่นการดิดครับสิริชัยยวนเกิดครับ โอ้โห เสร็จเลยเสร็จธีรยุวิเชียรในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ เดินออกสนามไปเลยครับเด่นการดิดนะครับอารมณ์เสีย อ่ะเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันต่อครับ ยาวมาเลยครับสำหรับหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ ตอนนี้นะครับสำหรับธนงศักดิ์ทินสะท้อน เอาละครับตามมาด้วยรถหนึ่งร้อยห้าสิบครับหมายเลขสิบสามธีรยุทธวิเชียรครับ โอ้โห ตัวเต็งๆนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเมื่อกี้รถสะดุด กำลังจะหันไปถามแล้วเชียวว่าสะดุดลักหรือเปล่า เรียบร้อยไปเลยฮะสุริชัยยนต์เกิดนะครับ เรามาดูการแข่งขันกันต่อครับเสร็จธีรยุทธวิเชียรครับแบบนี้หมายเลขสิบสาม เป็นรถหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่หนึ่งนี่เป็นรถหนึ่งร้อยสามสิบ ในขณะนี้นะครับ อ้าวแซงขึ้นมาแล้วในทางโค้งนะครับ โค้งนี่ดีกว่านะครับแต่ทางตรงครับฮ่า ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนครับ ทางตรงมาได้ดีกว่าหรือเปล่าอ้าวธีรยุทธวิเชียรไม่ยอมครับ รถร้อยห้าสิบมันต้องชนะสิรถมันใหญ่กว่า โค้งดีกว่าอยู่แล้วหรือเปล่า เอาสะดุดกันเยอะครับสะดุดกันเยอะ เอาละครับตอนนี้ธีรยุทธวิเชียรกับร้อยห้าสิบนะครับเป็นหัวแถวครับ รุ่นนี้น้องซานต้าสนับสนุนด้วยนะ เนี่ยมีรายชื่อด้วยซานต้าหนึ่งสี่หนึ่งสนับสนุน แหมไม่ธรรมดานะเรา ตังเยอะเดี๋ยวขอลุงมั่ง <laughs> อ้าวเรามาชมการแข่งขันครับหมายเลขสิบสามครับธีนยุทธวิเชียร สมบัติสองสี่เก้าเก้าเจ๊ปุ้ยจัดให้ทนายโต้ง หมอนดรามินทาช่างบ่าวท่าทอง เนเอเอเจจอยกิจสมบัติซิกสปีดสุราษฎร์ธานีครับนำอยู่ครับ เอาละครับเกมการแข่งขันยังนำอยู่ในขณะนี้ เรามาดูนะครับ เอาโอ้โห มีซัดโค้งขึ้นมาด้วย นะครับ เกมการแข่งขันตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลขสิบสามนะครับ ธีนยุทธวิเชียรเป็นผู้นำนะครับ ธนงศักดิ์ทินทร นะครับในรุ่นอันเดอร์โบน หันมามองอีกครั้งหนึ่งตอนนี้นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลขสิบสามนะครับในรุ่นสปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หมายเลขสิบสามสปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็ยังคงนำยาวนะครับสำหรับธีนยุทธวิเชียรนะครับ นำยาวมาเลยทีเดียว ยาวมาอยู่นะครับ เอาแล้วครับไล่บี้กันครับ แม่รถอันโบนนี้ไม่ยอมเลยนะ เก้าสิบเจ็ดธนงศักดิ์ทินทรนี่ไม่ยอมนะฮะ เอาละครับมีการสลับขึ้นขึ้นลงลงครับตอนนี้มีการสลับขึ้นขึ้นลงลงธนงศักดิ์ทินทรนะครับ หมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะฮะ สำหรับธนงศักดิ์ทินทรจากวินัยเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวดสปีดแปดร้อยยัวซ่าครอบครัวสอทักษิณครับ เอาละครับตอนนี้เกมการแข่งขันดำเนินอยู่นะครับอันเดอร์โบนขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับต้องขออภัยเมื่อสักครู่นี้ นะเราก็มัวแต่เอื้อมมองอยู่นะในขณะนี้ เห็นเห็นอยู่นะครับตอนนี้หมายเลข มาอันเดอร์โบนไล่หลังธีนยุทธวิเชียรนะครับ จะโดนรถอันเดอร์โบนเข้าไปนะรถร้อยห้าสิบนี่หลายคันแล้วตอนนี้เจ้าดำมาแล้วนะฮะ เห็นอยู่ตรงนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับผู้ร่วมสนับสนุนว่าจะเป็นบูชี่ไทยแลนด์นะครับ บายสตอรี่ซิกสปีดฮีโร่นะซิกสปีดแอนด์ฮีโร่สปีดแปดร้อย วี พี Racing นะครับเสียเก๋พันท้ายผลิตภัณฑ์สวิตช์สายเบรกร้าน แอล ซี Project Shop รามอินทรานะครับผลิตภัณฑ์ลูปเจ็ดหนึ่งนะครับน้ำมันเครื่อง Power Guard Power Guard นะครับ อาร์ ซี บี Thailand นะครับซานต้าหนึ่งสี่หนึ่งนะครับร้านฮอปไทม์อะไรตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานีนะครับให้การสนับสนุนครับขอบคุณผู้สนับสนุนร่วมในรุ่นนี้นะครับโอ้โห ไล่นอกรอบ มาเกวสเลยนะ มาเกวสโดนไล่นอกรอบ เห็นเปล่าเห็นเห็นด้วยกันไหมสองตา แม่ และนี่คือในส่วนของ นักแข่งที่พยายามมากันอยู่ตรงนี้ธนงศักดิ์สินธรนะครับ นำตารางของเราธีรศักดิ์ชัยมนตรีขึ้นมานะครับเป็นอันดับที่สอง ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นของธีรยุทธวิเชียรนะครับและอันดับที่สามอดิศักดิ์เพียงดีครับวาริการสุขคุ้มที่สี่นะครับ แล้วก็หมายเลขสี่ห้าหกนะครับอมตะทองนวลนั้นก็อยู่ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบในอันดับที่สองของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เป็นคนละรุ่นกันนะครับแบ่งรุ่นกันไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เห็นนะครับว่าในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบธนงศักดิ์ถิ่นธรที่หนึ่งจิรศักดิ์ชัยมนตรีที่สองนะอดิศักดิ์เพียงดีที่สามวาติกันที่สี่นะครับ แล้วก็ในส่วนอันดับที่ห้านะครับ ผมกำลังมองลุ้นๆอยู่นะครับ ผ่านไปห้ารอบแล้วของการแข่งขันนะครับในรอบนี้จะเข้าเส้นแล้วนะครับอีกไม่กี่เมตรของการแข่งขันแล้วครับ เราจะเห็นว่าธนงศักดิ์ถิ่นธรหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ มาแล้วฮะน็อกรอบคันอื่นๆเลยนะครับไล่แซงน็อกรอบนะครับ เข้าเส้นมา เรียบร้อยครับ ธนงศักดิ์ถิ่นธรครับธีรศักดิ์ชัยมนตรี นะครับอดิศักดิ์เพียงดีครับ แล้วก็ที่หนึ่งของหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นทีนยุทธวิเชียรนะครับ แล้ววาติกันสุขคุ้มนะครับเป็นตำแหน่งที่สี่ของหนึ่งร้อยสามสิบสี่อันเดอร์โบนนะครับ อันดับที่หนึ่งของหนึ่งร้อยห้าสิบนั้นเป็นทีนยุทธวิเชียรเข้าไปแล้วหมายเลขสิบสามนะครับแม่ไล่กับอันเดอร์โบนตลอดนะฮะ แล้วก็ในอันดับที่สอง ของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะเป็นหมายเลขสี่ห้าหกอมตะทองนวลนะครับ ภัทรลัคนาหมายเลขสี่นะครับ เป็นตำแหน่งที่สามของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ เป็นอันดับที่ห้าของหนึ่งร้อยสามสิบนะครับนพเดชเนติบัญชาครับ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของพิธีมอบรางวัลคู่เดียวครับ
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.
ต้อนรับกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่กับ FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบสี่ เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่สามนะครับกับพิธีมอบรางวัลกับ underbone หนึ่งร้อยสามสิบซีซีโดยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยโดยจะมอบตำแหน่งที่ห้าให้กับนพเดชเนติบัญชาครับจาก วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอน แอล วี อาร์ เลงบางรักตรังนะครับและที่สี่นะครับเป็นของวาติกันสุขคุ้มครับ วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอน แอล วี อาร์ เลงบางรักตังนะครับเป็นตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่ที่สามนะครับเป็นของอดิศักดิ์เพียงดีครับเสเกพันท้าย สมุทรสาครอู่ช่างอาจยนตการ ตุ๊กดีเอสดีในพี่เลนพีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างติ๊กหอจกซิกสปีดพาร์ทมาวิโมเดลนะครับตำแหน่งรองชนะเลิศเป็นของดำตรังของเรานะครับแหมต้องบอกว่าของเราด้วยนะธีรศักดิ์ชัยมนตรีนะครับจอธนพัฒน์ลงกลึงมงคลนครศรีจังหวัดตรังนะครับ พร้อมมีเดนเป็นสื่อมอบให้ด้วยนะครับสามรางวัลด้วยกันนะครับพร้อมซองด้วย แบ่งลุงมั่ง และผู้ชนะเลิศนะครับ winner podium หนึ่งร้อยสามสิบคือทรงศักดิ์ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อนครับวินัยเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวดสปีดแปดร้อยยัวซ่าครอบครัวสอทักษิณสุราษฎร์ธานีครับ ที่ได้มีสื่อมอบให้ด้วยนะครับพร้อมซองรางวัลนะครับให้กับธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อน นะครับตรงนี้นะครับก็ขอยินดีกับนักแข่งทุกคนด้วยนะครับ รุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไป สปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะมีทั้งหมดห้าคนนะครับหนี underbone นี่หืดขึ้นคอเลยนะฮะสำหรับธีนยุทธวิเชียนแต่ก็ยังคงความเข้มเหมือนเดิมนะบุ๊ก บุ๊กยังเจ๋วอยู่นะ <laughs> บอกเหนื่อยแต่ว่าก็พอได้พอได้ ยังพอไล่กันก้อมแก้มก้อมแก้มกับ underbone นะเขาพลิกรถเร็วกว่านะฮะรถรถนี่พลิกเร็วกว่ารถมันเล็กนะครับสนามไทยแลนด์นี่เป็น basic พื้นฐานของการขับขี่นะครับยังคงได้รับเกียรติจากคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยให้เกียรติมอบเรียนเชิญมอบตำแหน่งที่ห้าให้กับ เอกรักษ์โยธาวงศ์ครับผ้าเบรกยาสกิเรโวเทคอุรถซิ่งคิกแปดริ้วเอกรักษ์ทีมนะครับเป็นตำแหน่งที่ห้าครับ และตำแหน่งที่สี่นะครับ เป็นของเกียรติศักดิ์นุ่นสงครับซิกสปีดพาร์ทเก่งห้วยโป่งลพบุรีเจ็ดสิบเอ็ดเพลสเลฟโซฮิปโป ซี ดี ไอ ไดโนไดนามิกลุงพัดแปดเจ็ดอีก่อยเลสซิ่งทีมครับ ตำแหน่งที่สามนะครับ เป็นของพัทรลัคนามครับ เอ็น เจ ที ชอเจริญยนต์ลุงพัดแปดเจ็ดบ้านนกกระจกรเพชรบุรีปอนสี่แปดเพชรบุรีนะครับ ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับอมตะทองนวลครับสมบัติสองสี่เก้าเก้าเจ๊ปุ้ยจัดให้เจ๊จอยกิจสมบัติทนายโต้งหมอโนตรามินทาช่างเบ่าท่าทองสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวมีสื่อมอบให้ด้วยนะครับ พร้อมซองรางวัลนะครับ และก็ winner podium วันนี้ผู้ชนะเลิศได้แก่ทีนายุทธวิเชียนครับสมบัติสองสี่เก้าเก้าเจ๊ปุ้ยจัดให้ทนายโต้งหมอนดรามินทาช่างบ่าวท่าทองเนเอเจ๊จอยกิจสมบัติซิกสปีดสุราษฎร์ธานีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพร้อมกันนี้ต้องขอบคุณโบชี่ไทยแลนด์ครับไบสตอรี่เก่งกาลาดซิกสปีดแอนด์ฮีโร่สปีดแปดร้อย บี เอ พี Racing เสเก๋พันท้ายผลิตภัณฑ์สวิตสายเบรกร้าน แอล ซี Project Shop รามอินทราผลิตภัณฑ์ลูปเจ็ดสิบเอ็ดน้ำมันเครื่อง Power Guard อาร์ ซี บี Thailand ซันต้าหนึ่งสี่หนึ่ง ร้านฮอตไทม์อะไรตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานีครับขอบคุณผู้สนับสนุนร่วมครับยินดีด้วยกับทุกคนครับยินดีด้วยครับ
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. I would've set out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.